สวัสดีครับ เรากลุ่มนักแสวงบุญในนามเพจ
ที่เห็นอยู่ตรงหน้านั้น วอล์ก
อ่ำหล่ำ Channel วันนี้เรามีกิจกรรมเดินเขาเจ้า หนองใหญ่ ชลบุรี ปลายทางผาแสงจันทร์ และผาดำครับ ออกเดินทางกันในช่วงตีสี่ครึ่ง แวะเข้าปั๊มน้ำมันนิดนึงนะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อย นี่ถึงทางเข้าแอบหลงทางนิดนึงนะครับ เราแวะมาเข้าในจุดกลางเต็นท์ป่าแดง หนองใหญ่ จังหวัดชลบุรี
คนเดินเยอะมันก็อย่างนี้แหละลูก
ระยะทางในการเดินนะครับ หนึ่งจุดสาม กิโลเมตรจากจุดกลางเต็นท์นะครับ
หินงามงามจมูกบาน จนถึงผาผาดำข้างบน
ตรงนี้เราจะเดินขึ้นเขาตรงเส้นฝั่งป่าแดงนะครับ หนองใหญ่ เราจะมุ่งหน้าสู่ อะไรนะ เขาเจ้านะครับ นี่ทางขึ้นดูฮะ โอ้โห พาคุณครูดาริกามาทำอะไรครับเนี่ย มาแล้วครับครูสุรินทร์ครับ ถ่ายกันเองแล้วฮะ ฮึบ กันสั่นก็เอาไม่อยู่นะฮะ เฮ้ย เราต้องเตรียมอะไรมา ข้างหน้า ผมของเกงช้างด้วยนะครับ ตามมาครับ กูรูฮวบ ยังไม่ถึงไหนเลยจะลงแล้วเหรอครับ
จะลงข่าวหรือยังเนี่ยทางนู้น
อันนี้ยังไม่ถึงครึ่งทางนะ ไปแค่เที่ยวนี้เนี่ย
วันนี้เรามีเพื่อนร่วมทริปทั้งหมด แปด คนครับ มีผู้ใหญ่ สี่ คนและเด็กๆอีก สี่ คนครับ เสมือนพามาทัศนศึกษาเลยนะครับ เด็กๆ เด็กๆจะเดินนำ คุณครูไปเรียบร้อยนะครับ พื้นที่ในการเดินนะครับ ก็จะเป็นโขดหินสลับกับทางเดินเรียบๆตาม แนวเขานะครับ มีต้นไม้เรียงรายอยู่บริเวณด้านข้างอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็จะเป็นต้นไผ่ที่ขึ้นเล็กๆนะครับ แล้วก็ ต้นเพกนะครับ แล้วก็จะมีต้นไม้สูงนะครับ ขึ้นเรียงรายให้เด็กๆได้เดินลัดเลาะขึ้นไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้นะครับเราเดินผ่านจุดที่เป็นป้ายนะครับ สี่ร้อย เมตรถึง จุดรวมพลนะครับ ก็จะเดินเรียบไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้คุณครูต้อมเดินตามเด็กๆไปแล้วครับ คุณครูอ้นกับคุณครูออฟกำลังเดินตามหลังมานะครับ ก็ค่อยๆเดินนะครับ ข้อเข่ายังไม่ค่อยจะดีนะครับ แต่ละคน อันนี้เป็นวิวทิวทัศน์นะครับของ อำเภอหนองใหญ่นะครับ เรายังขึ้นกันได้ไม่ถึงไหนเลยนะครับ มาสัมภาษณ์เด็กๆกันนิดนึงนะครับ
ไหวไหมครับ
สัมภาษณ์เด็กๆนะครับ
ไม่ตายเลย การการเป็นไงลูกสนุกไหม
ผู้ มานอนกับครูออฟตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ
การจะ มา
เพื่อจะมา
สัมภาษณ์สัมภาษณ์ได้ไหมสัมภาษณ์ได้ไหม
สัมภาษณ์นะฮะ
ไม่ปฏิเสธเลยครับ
คุณพี่พัฒน์ครับ
แววตาแบบ มุ่งมั่นมากแล้วไปครับไปครับ
เออ
ไม่คิดว่า
สมใจอยากไหมสมใจอยากไหมพี่พัฒน์
ไม่คิดว่าแม่ก็จะอนุญาตมา <laughs> เออแม่เขาก็น่ารักนะ
มาด้วยนะครับ
มาด้วย
มานอนกับครูต้อมตั้งแต่เมื่อคืน เพื่อจะ ออกมาเดินป่ากับครูต้อม พักสักครู่แล้วก็ออกเดินทางต่อครับสี่กุมารเดินนำต่อไปแล้วครับตอนนี้ เดินตามหลังมา ก็คือ รั้งท้ายสองท่านเหมือนเดิมครับครูออฟแล้วก็ครูอ้นนะครับ เดินต่อไปเรื่อยๆนะครับตามรายทางก็จะมี ชิงช้าไม้นะครับ อยู่ตามจุดพัก อยู่เรื่อยๆนะครับให้เด็กได้หยุดพักนะครับไกวเล่น ก่อนที่จะถึงชิงช้าตรงนั้นนะครับเรามาถึงจุดรวมพลแล้วนะครับ เป็นลานหินกว้างๆให้เราได้หยุดพักอีกหนึ่งครั้ง นี่แหละครับจุดรวมพล จริงๆก็จะมีหินนะครับที่กองตั้งๆนะ เป็นกิมมิคนะครับ ช่วงนี้ก็จะมีใบไม้ร่วงหล่นนะครับลงบนพื้นนะครับเป็นจำนวนมากนะครับ ก็อาจจะมี ความลื่นบ้างนะครับจากใบไม้ก็อยากให้ทุกคนระมัดระวังนะครับถ้ามาในช่วงนี้ ไว้ถ่ายรูปครับจุดรวมพล ผ่านจุดรวมพลแล้วก็เดินต่อนะครับ นั่งชิงช้านะครับ จะขาดไหมไม่ขาด นี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งของชิงช้าให้เราได้นั่ง พักสักครู่หนึ่งนะครับ จากจุดรวมพล ไม่ถึงร้อยเมตรนะครับ ออกเดินทางต่อครับ เดินเรียบแนวเขาไปนะครับ
มาอีกหนึ่ง step
อ่า ถึงจุดนี้ครับ เสมือนเป็นบ้านต้นไม้นะครับ มี เถาวัลย์นะครับ เถาวัลย์เป็นเสมือนบันไดไต่ขึ้นขึ้นไปนะครับ ไว้ถ่ายรูปนิดนึงครับ บริเวณนี้ก็จะชันนิดนึงนะครับ เป็นแผ่นหินนะครับ ต้องระมัดระวังนะครับ เป็นอย่างมาก เดี๋ยวจะมาในช่วงหน้าฝนนี่ลื่นได้ง่ายๆเลยนะครับ
ใครรู้ว่าต้นกล้วยอะไรนะครับ เม้นบอกด้วยนะฮะ
เดินทางต่อนะครับ มาถึงลานหินโล่งๆตรงนี้แล้วนะครับ ให้เด็กๆได้หยุดถ่ายรูปสักครู่นะครับ
ภาพสวยนะ หนึ่งสองเท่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  เท่
ผ่านจุดรวมพลแล้วก็เดินต่อนะครับ ทางเดินต่อนะครับ จะเป็นทางเดินลงนิดนึงนะครับ มีใบไม้ปกคลุมที่พื้นนะครับ ก็ ระวังสัตว์เลื้อยคลานด้วยนะครับ เวลาในการเดินแบบนี้นะครับ อาจจะมีซุกซ่อนอยู่ใต้ใบไม้นะครับ เจอชิงช้าอีกหนึ่งที่นะครับ
ใหญ่ครับ
แล้วก็พร้อมกับวิวด้านหน้าเป็นวิวหนองใหญ่นะครับ ใต้ต้นไม้นะครับ ชิงช้าใหญ่มาก
หัวหน้าม้าครับ มามาใครมานั่งแล้ว นี่ใครมานั่งแบบนี้มาหัวหน้าม้าแล้วเอ้ย
กันมา
ม้าแล้ว
มันมา มาควบไม้กับครูต้อมนี่มา
หัวม้า
เดี๋ยวข้อเท้าจะพลิก
หมดมา โอ้
โอ้
ใบไม้ร่วง
หลานจะนั่ง
วิวสวยมากนะครับ บนภูเขาตรงจุดนี้นะครับ เป็นระยะในการเดินไม่ไกลมากนะครับ หนึ่งจุดสาม กิโลเมตร ก็ถือว่ากำลังดีที่จะให้เด็กๆมาด้วยได้นะครับ วิวฝั่งบ้านบึงหนองใหญ่ครับ
พร้อมยังพร้อมยังไปดูแสงจันทร์กัน
ถ่ายแบบพาโนรามามานะครับ ก็จะเห็นมุมกว้างๆ ออกเดินทางต่อครับ ทางก็ยังเป็นทางที่ไม่ได้กว้างมากนะครับ ก็จะเดินผ่านแมกไม้ใบหญ้าไปนะครับ ก็ถ้าเป็นไปได้ก็อย่าให้ใส่เสื้อแขนยาวมาเนาะ จะมีความคันๆนิดนึงนะครับ จากใบไผ่ใบหญ้านะครับ ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนก็จะมีความเปียกๆหน่อยนะครับ แต่ตอนนี้เป็นช่วงหน้าหนาวแล้วนะครับ อาจจะไม่มีน้ำชุ่มชื้นมากนักนะครับ
ที่เที่ยวแถว บ้านเรานะครับนี่
ก็ต้องค่อยๆเดินไปครับ เด็กๆเดินนำไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สี่กุมาร นี่เด็กๆตะโกนมาบอกแล้วนะครับว่าถึงผาแสงจันทร์แล้วครับ
ครับ
ตามป้ายต่อ โอ้ นี่ไงแวบวิวผาแสงจันทร์
ถึงยอดเขาเลย
ว้า
เพื่อต้องปีนถึงยอดเขาก่อน
ว อู้นั่นหมอกใช่ไหม
ค่ะ
หมอกหรือควัน
ถึงจุดจุดนี้นะครับ เดินไปอีกนิดเดียวนะครับ ก็จะเสมือนเดินข้ามสันภูเขามานะครับ เพื่อจะไปจุดชมวิวฝั่งอำเภอบ่อทองนะครับ เขาเจ้านะครับ เป็นเทือกเขายาวๆนิดนึงนะครับ เป็นพื้นที่นะครับ ขั้นระหว่างอำเภอบ่อทอง แล้วก็อำเภอหนองใหญ่นะครับ ทั้งสองอำเภอนี้อยู่ใน อำเภออยู่ในจังหวัดชลบุรีนะครับ ซึ่งเป็นเขตในพื้นที่ของที่เราอยู่อยู่แล้วนะครับ ก็จะไปมาง่ายนะครับ ถึงจุดชมวิวฝั่งอำเภอบ่อทองครับ มีชิงช้าให้เด็กๆได้โลเล่นอีกแล้วนะครับ ชอบมากนะครับ ก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าเลยจากชิงช้าไปนิดเดียวก็จะเป็น ผาลึกลงไปนะครับ ก็จะมีต้นไม้อะไรอยู่นิดหน่อยนะครับ หมุนเลยครับผม เดินทางจากจุดชมวิวตรงนี้ไปนะครับ ก็จะใช้เวลาอีกแค่แป๊บเดียวนะครับ ก็จะไปถึง นะครับ ผาดำนะครับ เดินลัดเลาะลงจากแนวเขามานิดหน่อยนะครับ ทีแรกเราก็หาทางลงไม่เจอเหมือนกัน นะครับ แต่มองซ้ายมองขวามาครูต้อมก็เลยพาไปนะครับ ตอนนี้เดินนำเด็กๆไปแล้วครับ
เป็นแบบเราเดินไปฝั่งเขาหัวโล้นอะ ที่ลมซ้ายขาแม่ฮ่องสอนเหรอ
เด็กๆคุยกันจ๊อกแจ๊กนะครับ จะเป็นทางเดินลงนะครับ ตามแนวเขาแบบนี้นะครับ ช่องทางเล็กๆนะครับ จะถึงปลายทางของเราแล้วนะครับ เพราะว่าเรามุ่งหน้ามาเพื่อชมวิวนะครับ ของผาดำนะครับ ที่เราเห็นในภาพนะครับ ว่าสวยงามแค่ไหนนะครับ นี่เลย นี่คือผาดำครับผม แห่งเขาเจ้าหนองใหญ่ ชลบุรีนะครับ อืม ต้องใช้ความระมัดระวังในการ เดินเข้าไปใกล้หน้าผานิดนึงนะครับ มีเชือกกั้นเล็กๆอยู่นะครับ ระวังเด็กๆมากๆนะครับ ชมวิวชื่นใจครับ ถึงจุดหมายปลายทางนะครับ ผาดำ เขาเจ้า หนองใหญ่ ชลบุรีครับ กลุ่มนักแสวงบุญนะครับ ในนามเพจ อ่ำหล่ำ Channel ก็ขอจบ คลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ